มาโก้เป็นเดอะแบกของภาควาโนะในเวลานี้เลยครับ ถ้ามาโก้ไม่ได้โผล่มานะ หรือโผล่มาช้ากว่านี้นะครับ พวกกองกำลังฝ่ายต่อต้านไคโดเนี่ยอาจจะถึงขั้นพ่ายแพ้ย่อยยับไปนานแล้วก็เป็นได้ครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับเราจะพูดถึงมาโก้ครับเป็นเดอะแบกอีกคนในภาควาโนะนี้นะครับเป็นคนที่เซอร์ไพรส์มากครับเพราะตอนแรกเนี่ยทำท่าเหมือนจะไม่ได้มาร่วมในสงครามวาโนะครั้งนี้นะครับแต่เอาเข้าจริงครับก่อนที่จะเริ่มศึกการต่อสู้บู๊ล้างผลาญครั้งสุดท้ายนะครับเขาก็ปรากฏตัวขึ้นมาครับในตอนที่เขาปรากฏตัวขึ้นมาเนี่ยถือว่าเป็นที่ฮือฮามากครับแล้วสิ่งที่เขาทำนะครับตั้งแต่ตอนแรกที่เขาปรากฏตัวมาในภาควาโนะเนี่ยถือว่าทุกการกระทำของเขาเนี่ยมันสำคัญนะครับแล้วก็มี Impact มีผลกระทบอย่างมากนะครับในศึกสงครามครั้งนี้นะเรียกว่าช่วยพวกกลุ่มหมวกฟางอะไรได้เยอะมากๆครับถ้าเกิดว่าไม่มีมาโก้โผล่มาในการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยพวกกลุ่มหมวกฟางหรือว่ากองกำลังซามูไรกบฏนะครับอาจจะพ่ายแพ้ย่อยยับไปนานแล้วนะครับในช่วงนี้ครับการกระทำและบทบาทของมาโก้เนี่ยถือว่าเด่นมากๆครับจนได้รับการยกย่องว่าเป็น เอ็ม วี พี ตัวหนึ่งเลยนะครับในภาคนี้นะเรามาดูถึงวีรกรรมและการกระทำต่างๆนะครับที่จะบ่งบอกว่ามาโก้นะครับถือว่าเป็นเดอะแบกนะครับผมมีส่วนสำคัญมากนะไม่มีมาโก้เนี่ยโอ้อย่างที่บอกไปก็แพ้ยับแพ้เละไปนานเลยนะในตอนแรกเลยครับที่มาโก้มาที่ประเทศวาโนะแห่งนี้ครับก็คือเป็นช่วงเวลาใกล้เคียงกันนะกับที่พวกเหล่าลูกๆบิ๊กมัมนะครับตอนแรกเนี่ยโดนคิงเนี่ยถีบตกน้ำไปรอบนึงครับแล้วเหล่าลูกๆบิ๊กมัมเนี่ยครับก็กำลังจะแหวกว่ายทวนน้ำตกนะครับขึ้นมาที่ประเทศวาโนะนี้อีกครั้งหนึ่งครับผมแต่ว่ายังไม่ทันจะขึ้นได้สำเร็จนะ แม่งโดนมาโก้ถีบตกลงไปอีกแล้วนะผม การกระทำอันนี้เนี่ยเป็นเหมือนแบบฉากเล็กๆสั้นๆนะครับและเป็นฉากเอาฮานะครับแต่ผลกระทบและผลลัพธ์ในการกระทำครั้งนี้เนี่ยมันทำให้กองกำลังสุดแข็งแกร่งนะครับพวกเหล่าลูกๆของบิ๊กมัมเนี่ยไม่ได้มาสมทบกับไคโดได้เลยครับอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าก่อนที่มันจะมีการปะทะกันอย่างจริงจังนะครับบิ๊กมัมเนี่ยเขาตัดสินใจที่จะร่วมมือเป็นพันธมิตรกับไคโดไปแล้วครับถ้าเกิดว่าให้พวกเหล่าลูกๆของบิ๊กมัมมามีบทบาทเนี่ยต่อให้ไม่ได้เห็นด้วยกับการจับมือกับไคโดนะแต่ถ้ามันเป็นคำสั่งของบิ๊กมัมนะครับลูกๆของบิ๊กมัมก็ต้องเอออหอหมกนะครับอย่างน้อยก็ต้องเป็นกองกำลังให้กับไคโดนะครับมาเล่นงานพวกซามูไรมาเล่นงานพวกกลุ่มลูฟี่นะครับแล้วมันจะเป็นอะไรที่แบบรับมือยากมากๆนะสถานการณ์อย่างที่เห็นครับแค่เอาเฉพาะแบบกองกำลังไคโดที่มีอยู่เดิมมันก็มีจำนวนมาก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 แล้วนะครับแล้วก็ต่อสู้อะไรลำบากนะถ้าเสริมด้วยเหล่าลูกๆของบิ๊กมัมก็อีกเนี่ยโอ้โหนะหมดทางชนะแน่นอนนะแล้วคนที่บิ๊กมัมขนมาคือขนมาไม่ได้เยอะนะครับขนมาหนึ่งลำเรือนะแต่มันก็จะเป็นพวกเหล่าตัวอันตรายด้วยกันทั้งนั้นอยู่แล้วนะครับอย่างตัวที่เราพอจะรู้ครับว่าเก่งแน่ๆนะครับอย่างไดฟุกุอย่างเงี้ยนะผมนี่ตัวโหดเลยนะเออเป็นแบบพี่น้องฝาแฝดกับคาตาคุริด้วยนะ แม่ทัพขนมหวานสุดแข็งแกร่งนะครับค่าหัวเฉียดพันล้านนะอย่างสมูทตี้ครับผู้มีความสามารถที่สุดแสนจะรับมือยากอย่างชล็อตมองดอครับแล้วก็พี่ใหญ่อย่างเปรอสเปโลครับรวมถึงเหล่าลูกๆคนอื่นๆอีกหลายคนเลยครับนี่ก็ถือว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงอย่างหนึ่งของมาโก้ตั้งแต่เขาเปิดตัวในภาคนี้แล้วนะหลังจากนั้นครับก็มีช็อตเท่ๆของมาโก้นะครับเรียกเสียงฮือฮาด้วยการที่มาโก้ครับปะทะกับบิ๊กมัมเลยด้วย ปะทะกับบิ๊กมัมเลยคือบิ๊กมัมก็ไม่ใช่ว่าจะล้มแล้วก็เอาชนะมาโก้ได้ง่ายๆครับบิ๊กมัมเองก็หงุดหงิดเนี่ยที่มาโก้มาขวางทางบิ๊กมัมเนี่ยไม่ให้ไปเข้าร่วมสงครามอะไรอย่างนั้นนะพอมาโก้เข้ามาในโดมครับเขาก็ช่วยเหลือแล้วก็ support สถานการณ์ได้อย่างดีมากๆครับในขณะที่ใครต่อใครหลายๆคนนะครับกำลังติดเชื้อไวรัสยักษ์น้ำแข็งอะไรกันไปครับกำลังจะอาละวาดคลุ้มคลั่งมากขึ้นเรื่อยๆนะเพลิงฟินิกซ์ครับไฟของมาโก้เนี่ยสามารถที่จะยับยั้งเชื้อไวรัสของควีนได้ด้วยครับเป็นอะไรที่แบบเจ๋งมากนะทำให้มันมีการชะลอนะครับคนที่กำลังติดเชื้อไวรัสเนี่ยครับแทนที่กำลังจะอาละวาดแล้วก็คลุ้มคลั่งในระยะเวลาสั้นนะครับผมอ่ะมันก็เหมือนกับเป็นการซื้อเวลายื้อเวลาแล้วก็ต่อเวลาไปได้อีกสักพักหนึ่งนะครับกว่าที่เชื้อไวรัสนี่ครับมันจะลุกลามแล้วก็กลืนกินคนไปทั้งตัวนะครับและตอนนั้นเนี่ยคือเป็นเหตุการณ์ที่แบบชอปเปอร์เองเริ่มที่จะติดเชื้อไวรัสแล้วด้วยนะ แต่มีมาโก้เนี่ยก็ผมเออมายับยั้งเชื้อไวรัสไว้ให้นะทำให้ตัวชอปเปอร์เองเนี่ยยังครองสติตัวเองไว้อยู่ได้ครับแล้วก็ได้ทำการสร้างยาแอนตี้บอดี้ขึ้นมาแล้วก็ช่วยเหลือคนต่างๆนานาอะไรไปนะการปรากฏตัวขึ้นมาของมาโก้หลายๆการกระทำของมาโก้นะครับมันจะช่วยเหลือแบบสถานการณ์ที่ย่ำแย่อะไรได้เยอะอย่างมากเลยนะครับช็อตเด็ดอีกอย่างหนึ่งของมาโก้คือมาโก้เนี่ยเขาได้ช่วยทำการส่งโซโลนะครับไปที่บนดาดฟ้านะครับส่งให้โซโลเนี่ยได้ไปช่วยพวกลูฟี่นะฮะต่อสู้กับไคโดแล้วก็บิ๊กมัมที่ด้านบนได้นั่นเองครับคือตอนแรกเนี่ยโซโลมันก็พยายามจะขึ้นไปนะ แต่ขึ้นไม่ได้เนี่ยเพราะว่ามีทั้งคิงนะครับแล้วก็มีทั้งควีนเนี่ยขวางไว้อยู่นะครับจะไม่ให้ใครไปแทรกแซงการต่อสู้ของไคโดด้านบนอะไรอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่ามาโก้ไม่ช่วยนะครับโซโลก็จะติดแงกอยู่ที่ด้านล่างนี้ครับคงไม่ได้ไปช่วยต่อสู้ด้านบนได้อย่างง่ายๆนะก็เป็นหนึ่งการกระทำของมาโก้นะที่ยังคงส่งผลสำคัญนะครับในศึกการต่อสู้ครั้งนี้ครับที่สามารถช่วยส่งโซโลนะครับเออไปต่อสู้ที่บนดาดฟ้าได้นะก็อย่างที่เห็นเนี่ยว่าพอโซโลไปต่อสู้บนดาดฟ้าเนี่ยก็โชว์ช็อตเทพๆนะครับใช้ดาบเอ็นมาเนี่ยจะฟันไคโดเอานะครับส่วนสิ่งที่เป็นที่ฮือฮามากเลยครับคือการที่มาโก้เนี่ยปะทะแล้วก็รับมือกับสองแม่ทัพของจักรพรรดิเนี่ยผมค่าหัวเกินพันล้านทั้งคู่พร้อมๆกันถึงสองคนนะมันเป็นศึกที่แบบยิ่งใหญ่ใหญ่หลวงมากครับที่ถ้าไม่ใช่มาโก้นะเออแบบมายันสองคนนี้ไว้นะครับรูปแบบการต่อสู้ก็คงเละนะฮะ ที่เละแน่ๆครับคือภายในโดมนี้ครับนอกจากจะโดนไวรัสยักษ์น้ำแข็งของควีนเล่นงานครับและถ้าโดนควีนเล่นงานเพิ่มเข้าไปโดนคิงเล่นงานเพิ่มเข้าไปนะไม่ว่าจะปู่เฮียวเอ่ยนะครับพวกยากุซ่าเอ่ยนะครับพวกเหล่าซามูไรกบฏเนี่ยผมเละกันไปตามๆกันเนี่ยถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะสงครามครั้งนี้เนี่ยจะโดนปิดฉากอย่างไวมากนะแต่ที่ยังสู้ได้อย่างดีขนาดนี้ครับยื้อยุดฉุดกระชากได้อย่างนานขนาดนี้นะต้องชมมาโก้ก็เลยครับมาต่อสู้แล้วก็รับมือกับทั้งคิงและควีนครับแล้วคือทำได้ดีมากนะเป็นการต่อสู้ที่ทั้งคิงแล้วก็ควีนเองนะครับคงปวดหัวมากที่สุดในเหล่าบรรดาการต่อสู้หลายต่อหลายครั้งของพวกเขาเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าลุมก็แล้วนะ ลุมก็แล้วอะไรก็แล้วนะครับแต่ว่าเอาศัตรูคนหนึ่งนะครับเพียงคนเดียวที่อยู่ต่อหน้าไม่ลงสักทีนะเออมาโก้มันแข็งแกร่งมากนะนอกจากมาโก้ยังทนมือทนเท้าฟื้นฟูตัวเองได้ครับมาโก้ยังมีช็อตโจมตีสวยๆใส่สองคนนี้ด้วยนะแล้วมาโก้คือแบบเดอะแบกมากนะระหว่างที่ต่อสู้รับมือกับคิงและควีนไปครับเขาก็ยังคอยต้องปกป้องคนอื่นอยู่ด้วยนะมันจะมีเหตุการณ์ที่ปู่เฮียวนะครับเขาแบบได้ร่างเดิมคืนมาเนอะปู่เฮียวก็เล่นงานพวกซามูไรพวกนินจาอะไรไปครับตอนนั้นเนี่ยควีนเห็นว่าเฮ้ยปู่เฮียวมันเริ่มท่าไม่ดีแล้วว่ะแข็งแกร่งเหลือเกินอาละวาดเหลือเกินนะคนเดียวจัดการพวกกองทัพไคโดไปหลายต่อหลายคนนะครับควีนเนี่ยกำลังจะโจมตีใส่ปู่เฮียวนะแต่ก็มีมาโก้นะครับมาโจมตีใส่ควีนครับเพื่อปกป้องปู่เฮียวนะผมคือมาโก้เนี่ยครับในระหว่างต่อสู้เนี่ยต้องคอยปกป้องตัวเองไม่พอนะยังต้องคอยปกป้องคนอื่นอีกด้วยนะผมนี่มันเดอะแบกอย่างแท้จริงจริงนะการที่มาโก้ได้มาต่อสู้ในภาควาโนะนี้ครับเราก็ได้เห็นวิธีการต่อสู้สไตล์การต่อสู้ของเขาคือเยอะเลยนะจากที่ก่อนหน้านี้คือไม่รู้อะไรเลยนะมันทำให้เราได้รู้ครับว่ามาโก้คือเก่งมากนะไม่ใช่ว่าจะมีดีแค่พลังนกอมตะที่จะฟื้นฟูเยียวยาตัวเองได้ไม่ได้ตายในการต่อสู้เพียงแค่นั้นนะศักยภาพความสามารถในการโจมตีนั้นครับมาโก้เองก็ไม่ได้น้อยหน้าใครนะคือก่อนหน้านี้ครับสำหรับเรื่องเพลิงสีฟ้าของมาโก้นะครับอาจารย์ดาวเนี่ยเขาก็เคยตอบมานะครับว่ามันต่างกับเพลิงของเอสนะเพลิงของเอสเนี่ยก็จะเป็นไฟความร้อนเนี่ยสร้าง damage อะไรได้นะเพลิงของมาโก้นะครับเป็นเพลิงที่จะเอาไว้ใช้รักษาใช้เยียวยาคนอื่นได้นะครับจะไม่ได้เป็นเพลิงที่มีความร้อนครับไม่ได้เป็นเพลิงที่มีความสามารถด้านการเผาไหม้อะไรอย่างนั้นนะแต่พอมาในภาควาโนะนี้ครับจากที่เราได้เห็นการต่อสู้ของมาโก้ครับปรากฏว่าเพลิงฟินิกซ์ของมาโก้มันถึงจะไม่ได้เป็นเพลิงสร้าง damage นะไม่ได้เป็นเพลิงเผาไหม้นะแต่มันไม่ได้เป็นเพลิงง่อยๆนะมันก็เป็นเพลิงที่เจ๋งมากๆเหมือนกันนะเพลิงของมาโก้นั้นสามารถเอาชนะเพลิงของโพรมีธีอุสของบิ๊กมัมได้ด้วยนะครับโดยคำอธิบายที่มาโก้ให้ก็คือเขาบอกว่าเพลิงของเขานะครับเป็นเพลิงชนิดพิเศษนะเป็นไฟชนิดพิเศษนะสามารถที่จะเอาชนะโพรมีธีอุสได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็ยังแบบคลุมเครือยังงงๆนะว่า ไฟพิเศษแล้วมันยังไงคือไฟพิเศษนะถ้าเกิดว่ามีการปะทะการโจมตีกับไฟด้วยกันคือไฟมาโก้มันจะยืนหนึ่งอะไรอย่างนั้นหรือเปล่ามันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้หรือเปล่าไม่รู้นะเออรอให้เขาอธิบายที่มันชัดเจนไปกว่านี้แล้วกันนะแต่เพลิงของมาโก้นั้นครับยังมีอีกความสามารถหนึ่งคือเป็นเพลิงสร้าง damage ในลักษณะของการเป็นคลื่นกระแทกเว้ยคือมันไม่ได้เป็นเพลิงเผาไหม้แต่ว่ามันเป็นเพลิงแบบคลื่นกระแทกเว้ยอย่างตอนที่มาโก้นะครับต่อสู้นะครับโจมตีใส่ทั้งคิงแล้วก็ควีนนะมีการใช้ท่าเท่ๆในการโจมตีใส่แม่ทัพจักรพรรดิด้วยนั่นเองครับอย่างเช่นท่าตาประทับฟินิกซ์ครับผมเหมือนกับเป็นการใช้ลูกไฟครับแล้วก็โจมตีใส่ควีนนั่นเองครับควีนโดนเข้าไปนี่โอ้ทำหน้าเหยเกกันเลยทีเดียวนะครับควีนเองก็บ่นเนี่ยโอ้ยเจ็บนะเว้ยเลือดไหลออกปากกระอักเลือดเลยนะครับเจ็บเว้ยคลื่นกระแทกของเจ้ามาโก้เองละวะเจ็บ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 ควีนนี่ถึงกับร้องโวยวายขึ้นมาเลยนะมาโก้ใช้ท่า Blue Burst ครับเพลิงวิหกครับโจมตีใส่คิงครับผมก็เป็นเหมือนคลื่นกระแทกเหมือนกันนะแล้วคือรุนแรงมากนะคิงนี่ค่าหัวเกินพันล้านแน่นอนนะโดนคลื่นกระแทกของมาโก้เข้าไปครับคิงเองก็กระเด็นเข่าทรุดไปหลายเมตรครับและยังโดนเข่านะครับผมโดนเข่ามาโก้นะครับพุ่งทิ่มเข้าไปอีกนะ มีแต่การโจมตีที่ดูรุนแรงทั้งนั้นเลยนะและไอ้ท่าเพลิงคลื่นกระแทกของมาโก้ที่แบบโอ้มันโจมตีสักพวกโจรสลัดระดับค่าหัวพันล้านปิวกระเด็นกระดอนได้ขนาดนั้นนะถ้าเป็นคนอื่นนะที่ไม่ได้มีความอึดระดับนี้นะครับโดนเข้าไปนี่ก็ถึงขั้นเผด็จศึกแล้วก็น็อกเอาท์ได้แน่นอนนะ มันก็กลายเป็นท่าโจมตีที่มีประสิทธิภาพนะครับมี damage สูงมากๆอีกท่าหนึ่งนะเออการว่าอู้เราได้เห็นมาโก้สู้นะครับศักยภาพการโจมตีของเขาก็ไม่ใช่เล่นๆนะส่วนเรื่องท่าต่อสู้ที่เหมือนกับเป็นท่าพื้นฐานอะไรเงี้ยเออท่าตรงท่าเตะอะไรเงี้ยก็ยังคงรุนแรงนะครับเตะศัตรูซะแบบปิวนะครับผมเออโจมตีอัดกำแพงกำแพงเละหมดนะฮะมาโก้เองยังเคยเตะคุณลุงคิสรุนะผมจากบนฟ้าอยู่ดีๆเนี่ยร่วงลงพื้นสระเบิดตุ้มตามมาแล้วด้วยนะท่าเตะของมาโก้นี่ก็เป็นท่าเตะที่รุนแรงมากๆนะ สถานการณ์ในปัจจุบันนี้ครับเหตุการณ์ภายในโดมก็เริ่มที่จะคลี่คลายนะครับเรื่องไวลงไวรัสนะครับชอปเปอร์ก็สร้างยาขึ้นมาได้แล้วนะแต่ทางด้านมาโก้เองก็คงยังต้องต่อสู้นะครับกับคิงหรือควีนต่อไปอยู่ดีนั่นแหละนะครับแต่เพียงแต่ว่าอ่ะก็คงไม่ต้องมาพะวะพะวงกับคนอื่นนะครับชอปเปอร์ก็มาช่วยสู้ได้นะครับปู่เฮียวเอ็กเด็กครับหรือว่าพวกบอสยากุซ่าอื่นเนี่ยก็คงจะมาช่วยมาโก้สู้ได้แล้วนะอย่างไรแล้วเนี่ยก็คงไม่มีใครรับมือกับคิงและควีนนะครับพร้อมๆกันได้ดีได้เท่ากับมาโก้อีกแล้วนะหลังจากนี้ไปครับมาโก้เนี่ยก็จะต่อสู้ได้แบบเต็มไม้เต็มมือมากขึ้นนะครับไม่ต้องแบบมีคนอื่นมาคอยถ่วงแข้งถ่วงขานะครับเราจะได้เห็นมาโก้ต่อสู้แบบเต็มๆแบบ full power แบบเต็มประสิทธิภาพสักทีนะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าถ้ามาโก้เอาชนะศึกตรงนี้ได้แล้วนะครับมาโก้เนี่ยถ้ายังมีพละกำลังมีเรี่ยวแรงเหลือพอนะอยากจะให้มาโก้เนี่ย ไปช่วยต่อสู้บนดาดฟ้าด้วยนะครับความสามารถในการฟื้นฟูของมาโก้ก็คงจะช่วยรักษาเยียวยาพวกคนที่แบบบอบช้ำบนดาดฟ้าอะไรนี้ด้วยนะครับก็ถือแบบเป็นความสามารถโกงๆของมาโก้นะครับฟื้นฟูตัวเองก็ได้รักษาคนอื่นก็ดีนะผมมันเจ๋งสุดๆไปเลยนะต้องเอามาต่อสู้กับระดับจักรพรรดิซะหน่อยแล้วนะและทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวของมาโก้ครับกับความเป็น เอ็ม วี พี ของเขานะครับในภาควาโนะนี้นะครับนี่อาจจะได้รับ Man of the Match ไปเลยก็ได้นะผมสารพัดประโยชน์มากทำทุกอย่างนะครับแบกทุกอย่างเลยนะครับทุกการกระทำของมาโก้นี่มี Impact นะครับกับสงครามครั้งนี้ทั้งนั้นเลยนะสมแล้วนะครับจากแค่เริ่มต้นด้วยการแบบเป็นเด็กฝึกหัดโจรสลัดในกลุ่มหนวดขาวครับผมจนมาวันหนึ่งนะครับสูญเสียกัปตันไปครับเขาก็ได้รับการยกย่องนะเออได้รับการยอมรับจากทุกคนนะให้มาเป็นผู้นำของกลุ่มหนวดขาวต่อได้เลยนะโหเจ๋งมากนะยิ่งใหญ่จริงๆนะก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมมาโก้นะครับถึงได้รับการเคารพยกย่องขนาดนั้นนะศักยภาพในการต่อสู้ของเขาคือมันสูงมากมายซะเหลือเกินนะครับอย่างที่เห็นในภาคนี้นะครับประสบการณ์ต่อสู้ก็โชคโชนนะช่วยเหลือในสงครามครั้งนี้ได้เยอะจริงนะมาถึงช่วงท้ายกันแล้วครับขอบคุณทุกคนมากเลยครับที่รับชมคลิปนี้นะครับดูเสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะจะได้ทำคลิปสนุกๆอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับเราคงต้องจากกันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับกับผมโปรดKOMNA Channel ครับผมไปนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ